สวัสดีครับวันนี้มาอธิบายการเขียนอักษรตัวจางนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็มี ส่วนส่วนประกอบนะเป็นหมวดนำกงนะฮะทางด้านซ้ายนะแล้วก็ มี อักษรประกอบย่อยทางด้านขวานะตัวฉางนะก็ ตัว ตัวนี้ ก็คือส่วนประกอบเป็นซ้ายขวานะฮะแล้วก็การ ประกอบอักษรเนี่ยเป็น แบบ ที่ สมดุลเท่ากันนะฮะแล้วก็ มีรูปร่างของอักษรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งตรง นะฮะ เรามาดูในฝั่งของ ฝันถี่กันก่อนนะครับก็ เขียนเป็นลำดับขีดเนาะ ก็หนึ่งฮะ สอง แล้วก็ สามครับ อ่า ก็ ทีนี้ เราจะใส่ อักษร ทางด้าน ฉางทางด้านขวานะฮะ ซึ่ง ลำดับขีดของเขาเนี่ยก็คือเขียน ต่วนเหิงก่อนนะครับแล้วก็ สู้นะฮะ แล้วก็ แบบนี้นะครับอ่า เราก็จะมาประกอบกัน อันนี้เราก็แบ่งนะให้เท่าๆกันนะ แล้วก็ โกฮะ ถัดมาเราก็ใส่เลยฮะ ฝั่งนี้ก็จะไม่ได้ตามนะฮะเพราะว่าอันนี้ เขาจะ เขาจะเป็นเส้นย่อยก็จะแบบว่าชิดกันนิดนึง ถัดมาเส้นถัดมาเนี่ย ส่วนตัวนะฮะจะเขียนโค้งฮะแล้วก็โกขึ้นไป ถัดมาเป็นเส้นเผียครับจะเริ่มจะเริ่มอยู่ ราวตรงนี้ฮะใกล้ๆกับหัวหรือว่าออกมานิดนึง แล้วก็ เส้นหน้า เส้นหน้าเนี่ยเขาไม่มีเผียหน้านะฮะดังนั้นจะเขียนให้ อ่าอยู่ในระนาบ นี้นะฮะ อยู่ในระนาบเลยของเขา อ่า อยู่ในระนาบ ราบเรียบเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเขียนให้ สูงขึ้น อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ให้มาจรดอยู่แค่นี้ก็ไม่ผิดนะฮะ อ่า ถัดมา อ่า ฝั่งที่เป็น อักษร อ่า ย่อนะฮะ สำหรับอักษรย่อของ จางเขาเนี่ยก็คือเป็นอักษรที่ อ่า เป็นโบราณร่วมสมัยนะ ก็คือสมัยก่อนเขียนเหมือน อ่า เขียนมาด้วยกันสองตัวนะฮะ ทีนี้ ก็ พ้องเสียงพ้องความหมายนะฮะ ก็เขาก็เลือกอักษรที่ อ่า ขีดน้อยกว่ามาเป็นอักษรย่อนะครับ อันนี้เรามาดู ลำ ลำดับขีดนะฮะของตัวนี้ก่อนนะฮะ ก็เกือบเกือบจะคล้ายเดิมเลยนะ แต่ว่า เส้นสู้เนี่ยเขารวบ นี่ อันนี้ผมจะเขียนตั้งตรงลงมานะฮะ แล้วก็ แล้วก็ มาเถี่ยวตรงนี้นะฮะ ลากลากมาเถี่ยว แบบนี้ แล้วก็เขียนหน้า ทีนี้เรามาดู ตัวเต็มๆของเขานะฮะ ตอนนี้เราจะใส่เส้น แรกเนี่ยเป็นเถี่ยวใช่ไหมฮะ เป็นเผียนะฮะ เราก็ดูว่า ระดับของเส้นนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะเราจะเผียมาสูงเท่านี้ก็ไม่ได้นะฮะ หรือเท่านี้เลยก็ไม่ได้ แล้วก็จะต่ำ อาจจะต่ำมานิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะมาเขียนไอเนี่ยไอเหิงตรงนี้นะฮะ เราก็ เขียน ถอยหลังมาเถี่ยวไปนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วก็เขียน เส้นหน้า แบบนี้ครับ ก็สำหรับตัวจางก็มีเท่านี้ครับ